อืมค่ะแล้วทางปคบเองนะคะ
นะครับนะ
มีบทบาทหน้าที่ในเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
คือในส่วนของเราเราก็จริงๆเรามีการตรวจสอบกันอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว
ค่ะ
ในช่วงเทศกาลเนี่ยเราก็จะบูรณาการเพื่อที่จะมารีเช็คอีกครั้งหนึ่งว่าในช่วงเทศกาลแบบนี้ที่มีผู้บริโภคมาใช้บริการเยอะเนี่ยผู้ประกอบการเนี่ยเอาเปรียบผู้บริโภคหรือไม่นะครับเราก็จะมาตรวจสอบอย่างที่ท่านเลขาได้บอกเมื่อสักครู่ว่าเราจะต้องแนะนำก่อนนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยการกระทำผิดกฎหมายเราสามารถดำเนินการได้เลยนะครับก็จะฝากเตือนพี่น้องประชาชนว่าครับคือเราเป็นห่วงผู้บริโภคนะครับเพราะว่าผู้บริโภคเนี่ยเวลามาจับจ่ายใช้ใช้สอยก็จะไม่ค่อยได้คิดอะไรมากนะครับ
อ่าฮะ ค่ะ
ผู้ประกอบการก็ไม่ควรจะเอาเปรียบผู้บริโภคนะครับควรจะยึดมั่นในเรื่องของกฎระเบียบนะครับเพราะว่าถ้าทำผิดก็มีความผิดทางอาญาก็ส่วนใหญ่ที่ที่จะเป็นความผิดก็จะเป็นในเรื่องของสินค้าที่อยู่ในตะกร้าที่จัดกระเช้าเนี่ยนะครับจะมีอายุการใช้งานของสินค้านะครับและก็สองก็คือคุณภาพที่ที่นำมาใช้ในบางทีเนี่ยอาจจะเอาสินค้าที่ไม่มีมาตรฐานมาใช้นะครับในขณะเดียวกันก็คือฉลากไม่ถูกต้องนะครับอันนี้ก็จะมีพรบอาหารในการควบคุมนะครับซึ่งซึ่งไม่ว่าจะสำนักงานอนามัยกรุงเทพกรมการค้าภายในก็ดีก็จะกำหนดเรื่องราคาเรื่องอะไรไว้นะครับในส่วนของสคบเองเนี่ยซึ่งมีหน้าที่คุ้มครองผู้บริโภคและปคบเองเนี่ยเขาเรียกหน่วยบังคับใช้กฎหมายจับกุมปราบปรามนะครับเราก็ต้องมีหน้าที่มาดูแลเพื่อที่จะคือรักษาสิทธิของผู้บริโภคที่จะถูกเอารัดเอาเปรียบในขณะเดียวกันก็แนะนำผู้
อ่าฮะ ค่ะ อืม